สวัสดีครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งเทปนะครับ เราจะมาเจาะ คอมดาวฮะ นี่เจาะของแพงฮะมือสั่นนิดนึง เขาจะปั๊มโลโก้ไว้ไม่ได้ไว้ข้างๆนะนี่ก็จะมีตัวหนังสือ กล้องผมนี่ก็ไม่ชัดสักเท่าไหร่ อย่างนี้ครับแล้วก็โลโก้นี่จะมีสองข้างนะครับ คอมดาว มาเจาะนะ มันจะแข็งสักเท่าไหร่ จะใกล้ไปใกล้ โอ้ ลืมเสียบปลั๊ก เจาะสีแดงครับ รอยมาร์กนี่แทบจะมองไม่เห็นเลยครับ เจาะกลางคืนครับก็เลยมัวๆนิดนึง สมกับ อ้าวทำการแสดงดอกนี่ยังไม่ได้รับนะครับ อ่าเป็นดอกที่เจาะมาจากอาทิตย์ที่แล้ว ใจสั่น ลงไปแล้วฮะ อืมความรู้สึกผมมันก็ ไม่รู้อะมัน มันก็ไม่ได้ เดี๋ยวดอกนำอาจจะไม่ต่างอันนี้ผมไม่ได้รับนะ มัน มันต่างนิดนึงอะความตึงมือในการเจาะ ดูกันยาวๆ เดี๋ยวรอดอกร้อนก่อนมันจะเป็นยังไง เพราะว่าดูจากโอ้ขี้เขาเนี่ยแบบ คือเหวี่ยงแล้วดีดอ่ะมัน มันบ่งบอกว่า คือมันเป็นความแข็งอ่ะปกติขี้เนี่ย ถ้าโลที่เหนียวนะมันจะเจาะแล้วมันจะจะไม่ยอมดีด ผมก็ไม่ได้อวยนะ ว่าผมเพิ่งเคยเจาะวะ เดี๋ยวเราจะมาดูดอก หกกันนะฮะ ว่าการกินมันจะยังไง อืม สำหรับผมมันก็ มันก็มันก็ปกตินะ มัน มันมันเจาะง่ายจังวะ งงเลยอ่ะ อืม เนี่ยฮะสองโลก็ ความรู้สึกผมจริงนะ มันเหมือนล้อธรรมดาคู่สี่ห้าร้อยอ่ะ แรกก็เหมือนจะเหนียว น่าจะดอกไม่เข้ามากกว่า เนี่ยดูนะ อาจจะมืดหน่อย อืมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ